เล่นไปด้วยอัดจอไปด้วยหรือ stream ไปด้วยก็สามารถทำได้ สบายครับผม ประเทศคนเยอะๆก็เล่นได้ชิวๆ ใครวะ เอ้าก็นึกว่าคนบ่บ่แม่นบ่อืม อืม คือลบลบดูครับ แบบว่ายังยังได้ร้อยเฟรมอะครับ เปียงโอ้โห สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมประกอบตู้ปลาแต่งเต็มว่าใช้สเปคคอมอะไรมีของแต่งอะไรกันบ้างนะครับ แล้วต้องวางแผนใช้งบประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมารับชมกันเลยครับ ถ้าคิดถึงคอมประกอบตู้ปลาต้องคิดถึงร้าน adpok นะครับ เพราะว่าร้าน adpok มีรีวิวคอมตู้ปลาไว้เยอะมากๆเลยนะครับ เชื่อมือ adpok ได้อย่างแน่นอน เอาละเดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่าเครื่องนี้เราใช้เป็น ซี พี ยู อะไร ซี พี ยู เครื่องนี้นะครับก็เป็นตัว ไอ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ที่มี สิบสี่ core ยี่สิบ thread เหมาะมากเลยสำหรับใครที่ทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ทำงานตัดต่อ ทำงาน render เปิดบอร์ดใช้งานโปรแกรมหลายหน้าจอ สลับหน้าจอไปมาถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ใครที่สายตัดต่อ ซี พี ยู ตัวนี้ก็สามารถ render ได้เสร็จไวมากๆเลย ใครที่สายเปิดบอร์ดก็เปิดบอร์ดได้หลายหน้าจอมากๆเลยนะครับ ตัวเนี้ยจะมี core และ thread มากกว่าตัว ไอ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เอฟ นะครับ เพราะว่า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอฟ จะมี สิบ core สิบหก thread ตัวนี้มี สิบสี่ core ยี่สิบ thread และมี core และ thread มากกว่า ไอ ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ ด้วยนะครับ เพราะว่า หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ เนี่ยจะมี หก core สิบสอง thread ถือว่า core และ thread เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตถือว่าใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีรหัส F ลงท้ายนะครับ จะมี iGPU อีกด้วย ข้อดีเลยใครที่อยากจะต่อมากกว่าสี่หน้าจอนะครับ สามารถเอาหน้าจอมาต่อหลังเมนบอร์ดได้เพิ่มอีก สอง หน้าจอเลยนะครับ ช่วยให้ทำงานหลายหน้าจอได้อีกด้วยนะครับทำให้เราทำงานได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น หรือว่าใครที่จะเอา iGPU เนี่ยไปช่วยยิง stream หรือว่าเอาไปช่วย render ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว ต่อมาครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดสุดคุ้มของทาง ASRock เลยนะครับ เป็นเมนบอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ Pro อาร์ เอส นะครับ ถือว่าเป็นเมนบอร์ดสุดคุ้มเลย สามารถใส่แรมได้ สี่ แถว ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ สาม สล็อตเลยนะครับ สมมุติถ้าเราอยากจะอัปเกรด SSD เอ็ม ดอท ทู เนี่ย ถ้าเมนบอร์ดตัวเริ่มต้นเราต้องถอดตัวเก่าออกแล้วก็เสียบตัวใหม่ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเมนบอร์ดตัวนี้สามารถซื้อมาเสียบเพิ่ม เสียบเพิ่มแล้วก็เปิดใช้งานได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ภาคจ่ายไฟขนาดใหญ่ก็ช่วยให้รองรับ ซี พี ยู ที่กินไฟเยอะๆอีกด้วย มีพอร์ต พี ซี ไอ อี ที่เยอะรองรับการ์ดเสียงการ์ดแลนหรือจะเสียบหน้าจอเพิ่มก็ได้เช่นกัน อันนี้คือข้อดีของเมนบอร์ดตระกูล เอ ที เอ็กซ์ เลยนะครับ แล้วอีกอย่างระบบเสียงก็เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง อีกด้วย ถ้าใครชื่นชอบการฟังเพลงเมนบอร์ดตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว ต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้จะคุมโทนสีขาวนะ เพื่อให้เข้ากับเคสคอมตู้ปลาสีขาวนะครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ บอกเลยว่าเร็วแรงนะครับ adpok test ไว้หลายเกมแล้วสามารถเล่นเกมปรับสุดได้ลื่นๆ แล้วยังมีเทคโนโลยีอย่าง Ray Tracing เวลาเล่นเกมเห็นแสงและเงาที่สวยสมจริงมากยิ่งขึ้น มี frame gen ปรับแล้วภาพสวยแล้วก็ได้ frame rate ที่สูงขึ้นแล้วก็ ดี แอล เอส เอส สาม อีกด้วยนะครับ ก็ frame rate สูงขึ้นภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ข้อดีของ ดี แอล เอส เอส ในตระกูลการ์ดจอ สี่สิบ ซีรีส์เนี่ยจะทำได้ดีกว่าตัว สามสิบ ซีรีส์นะครับ frame rate สูงขึ้นภาพสวยกว่านั่นเอง ถือว่าเป็นการ์ดจอสุดคุ้มในอนาคตถ้าเราอยากจะใช้กับหน้าจอ ทู เค การ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ยังไหวอยู่นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส ควบคู่กันกับ frame gen บอกเลยว่าเอาอยู่สบายๆ สามารถเล่นเกมปรับสุด frame rate เป็นร้อยเลยครับ ต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับ แรมคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแรม สามสิบสอง กิก bus สามพันสองร้อย นะครับ จะเป็น สิบหก กิก สี่แถวนะ เวลาเรามองไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันเห็นไฟแรมที่สวยงามนะครับ เพราะว่าแบบเห็นแรมสี่แถวเต็มๆเลย สอง ก็ช่วยให้การทำงานพวก multitasking การสลับหน้าต่างไปมาทำได้อย่างดีแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้น ต่อมาในส่วนของ SSD เอ็ม ดอท ทู นะครับ เครื่องนี้ก็ใช้เป็นความจุ หนึ่งพัน กิกนะครับ ก็ลงเกมได้เยอะเก็บไฟล์ได้เยอะ ต่อมานะครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับนั่นก็คือชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าใครอยากประหยัดงบคอมตู้ปลาแต่งเต็มเนี่ยชุดน้ำราคาจะอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆ หรือ สองพัน กว่าๆก็มีเช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นชุดน้ำแบบ high-end แบบพรีเมียมเลยนะครับ ตัวนี้จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆ เอ้า แล้วมันแพงตรงไหนหนึ่งเลยเรื่องแบรนด์นะครับ แบรนด์ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ จะเน้นแบบของพรีเมียมของ high-end วัสดุคุณภาพต่างๆ ดีนะครับ การระบายความร้อนดี แล้วก็ลูกเล่นของโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ คือทำมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือหน้าจอของตัวบล็อกน้ำเนี่ยจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ เราสามารถเอาไฟล์ GIF ไฟล์แอนิเมชันต่างๆเนี่ยเอามาขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะครับ สามารถทำได้อย่างอิสระ แล้วก็ในส่วนของโหมดไฟต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมสามารถ custom เองได้ละเอียดสุดๆเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบลูกเล่นหน้าจอ แอล ซี ดี แล้วก็ชื่นชอบแบรนด์ เอ็น ซี เอ็กซ์ ที นะครับแอดบอกเลยตอบโจทย์แล้วก็ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งไฮไลท์คอมตู้ปลาแต่งเต็มตามแบบฉบับของแอดป๊อกนะครับ ต้องมีไฟวิ่งฟิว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 แบบที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือสายไฟ อาร์ จี บี เหรียญลี่นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสายไฟ อาร์ จี บี ที่สวยมากๆนะครับ แต่ราคาก็ถ้าครบเซ็ตก็จะตกอยู่ประมาณตีไปได้กลมๆประมาณ ห้าพัน นะครับ แต่สิ่งที่แลกมาบอกเลยว่าใครเห็นก็ร้องว้าวนะครับ เพราะว่ามันสวยมาก แล้วก็ลูกเล่นไฟต่างๆทำมาได้หลากหลายนะครับ ปรับแบบไม่มีเบื่อเลยนะครับ เพราะลูกเล่น เพราะว่าโหมดไฟต่างๆมีเยอะมาก บอกเลยว่าคุ้มนะครับ เมื่อเทียบกับสายไฟ อาร์ จี บี ตามท้องตลาดที่ราคาหลักร้อยหรือว่าหลักพันนิดๆบอกเลยว่าความสวยเนี่ยคนละระดับกันเลยนะครับ แอดป๊อกเคยเสนอสายไฟ อาร์ จี บี แบบเนี้ยให้ลูกค้าลูกค้าดูงบหลักร้อยกว่าหลักพันลูกค้าบอกไม่สวยไม่เอานะครับ อยากเจ็บแต่จบไอ้ตัวเนี้ยคือเจ็บแต่จบอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามันสวยมาก ใครเห็นก็อยากได้ ในส่วนของ power supply นะก็จะเป็น power supply หกร้อย วัตต์นะครับก็จ่ายไฟเพียงพอให้กับเครื่องคอมในวันนี้ ในอนาคตถ้าเราอยากอัปเกรดเป็น ซี พี ยู ไอ เจ็ด หรือว่าการ์ดจอเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti power supply ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเผื่ออัปเกรดไปเลยนะครับเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ก็แจ้งแอดมินก็ได้นะครับในส่วนของราคาแล้วก็รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวป๊อกจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับสินค้าทุกชิ้นจากร้านแอดป๊อกนะครับเป็นมือหนึ่งแกะกล่องทุกอย่างนะครับยังหอมกลิ่นใหม่อยู่เลย การประกอบคอมจัดสเปคคอมตามสไตล์แอดป๊อกนะครับแอดป๊อกจะไม่ได้มีของดองสต็อกไว้นะครับมีออเดอร์ปุ๊บเบิกของใหม่ไม่มีของค้างสต็อกนะครับแน่นอนว่าลูกค้าจะได้ของใหม่สดแกะออกจากกล่องอย่างแน่นอนนะครับแล้วไลน์ปอนเนี่ยก็คือลง Windows ลงเกมลงโปรแกรมพื้นฐานให้พร้อมใช้เลยคอมถึงลูกค้าลูกค้าเปิดเครื่องเข้าเกมหรือว่าเปิดโปรแกรมใช้งานได้เลยนะครับมีทีมงาน ไอ ที Support มีประกันสุดพิเศษให้สมมุติถ้าซื้อคอมไปแล้วภายใน สิบสี่ วัน อย่างเช่นวันที่ สิบ การ์ดจอเสียแอดป๊อกเปลี่ยนให้ใหม่เลย ขั้นตอนการจ่ายเงินก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะมีเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะมัดจำก่อนส่วนที่เหลือโอนวันที่แอดป๊อกจะส่งของก็ได้เช่นกัน หรือว่าจะมารับหน้าร้านก็ได้นะครับร้านป๊อกอยู่สารคาม ส่วนถ้าใครกังวลในเรื่องของการจัดส่งกลัวของมันแตกบอกเลยว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าแอดป๊อกใช้บริการขนส่งอย่างดีแล้วก็มีประกันการขนส่งให้ถ้าของไปถึงแล้วคอมแตกเคสบุบอะไรเงี้ยป๊อกก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับก็ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะส่งของกลับมาเคลมนะครับแอดป๊อกก็มีรถเข้าไปรับให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าซื้อกับแอดป๊อกอุ่นใจอย่างแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยว part ต่อไปนะครับแอดป๊อกจะมาทดสอบเครื่องนี้กันให้ดูนะครับผมว่าจะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับ เราก็มาทดสอบเกมยอดนิยมมาเลยนะครับกับ ไฟว์ เอ็ม นะครับเผื่อแบบใครจะเล่นวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม ก็เล่นได้สบายๆครับผมปรับกราฟิกคือ Very High ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะทำ story ทำงานดำฟาร์ม คนเยอะๆคนในประเทศ ห้าร้อยคน หก เจ็ด แปดร้อย คนก็สามารถเล่นได้ลื่นไหลภาพสวยนะครับถ้าทำ story แล้วแบบไปเจอเมืองคนเยอะๆเนี่ยก็ปิดเงาก็ได้นะครับจะช่วยให้เฟรมเนี่ยสูงขึ้นพอสมควรเลย นะครับ frame rate อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ เก้าสิบ เฟรมนะครับ เก้าสิบถึงแปดสิบ เฟรมคนเยอะๆนะ นะครับแล้วก็อยู่ในน้ำด้วยนี่ ในสบายหายห่วงครับ แรมสามสิบสองกิกตัวเครื่องกินไปประมาณสิบสี่กิกครับอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ประมาณห้าสิบองศาครับห้องแอร์เปิดฝาข้างครับห้องแอร์เปิดยี่สิบ ห้าองศานะครับการ์ดจอก็ห้าสิบหกองศาครับผมการ์ดจอก็ทำงานไม่หนักมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบปรับกราฟิกโหดอะไรนะ นี่เล่นได้สบายหายห่วงครับถ้าคนน้อยๆเนี่ยก็มีร้อยเฟรมขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ มา ขึ้นบกก่อนนี่ เล่นได้ลื่นไหลไม่ว่าจะเล่นไปด้วยอัดจอไปด้วยหรือ stream ไปด้วยก็สามารถทำได้ สบายครับผม ประเทศคนเยอะๆก็เล่นได้ชิวๆนี่ครับเห็นไหม ภาพสวย แปดสิบเฟรมเก้าสิบเฟรมครับ ก็ตอนนั้นคนเยอะนี่พอมา ตรงที่ไม่ค่อยมีคนนะก็โอ้เรือมาพอดีนะ ก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเฟรม นี่ครับ เล่นได้สบายหายห่วง กับเกม จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม นะครับสำหรับวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม Hard นี่ เห็นไหมครับ ชิวๆเลย อ่ะตามนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นๆกันบ้างครับก็เล่นได้สบายหายห่วงอยู่แล้ว มาต่อกับ Warzone เลยนะครับความละเอียดหน้าจอแบบ Full เอช ดี กราฟิก Extreme ปรับสุด ดี แอล เอส เอส ปรับโหมด Balance ครับ frame rate ที่ได้ก็ร้อยเฟรม up ครับ ซี พี ยู ใช้งาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมองไปไกลๆเนาะก็ร้อยเฟรม เหลือเฟือครับผมภาพสวยงาม เล่นลื่นไหล มีพลังเหลือเฟือครับเอาไป stream อัดจอ อ่ะสลับหน้าจออย่างเงี้ย ปึ๊บเห็นไหม อ่ะเข้า Warzone ปั๊บ นะครับสลับหน้าจอไปมาได้รวดเร็วครับเอาไว้ตอบแชทสาวๆอย่างงี้ แล้วปืนมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย อ่าเจอแล้ว ต้องจัดสักหน่อยโอ้ย เฮ้ย คืออย่างวะ เอามาลองยิงปืนกันสักหน่อย อ๋อ ยอ นะครับ เป็นไง ใครวะ เอ้าก็นึกว่าคนบ่บ่แม่นบ่ เฟิร์บได้อยู่นะ Reloading นะครับเป็นไง ภาพสวยจัด ไป วิ่งดูครับ หายห่วงครับผม ลื่นไหลอย่างแน่นอนโอเคครับผมกับ Call of Duty Warzone ต่อมาครับ Hogwarts Legacy เป็นเกมที่ค่อนข้างกินสเปคการ์ดจอแล้วก็แรมพอสมควรเลยนะครับ ปรับกราฟิก Ultra ครับ เปิดแสงแรงที่สวยสมจริง แล้วเปิด ดี แอล เอส เอส Balance ครับ แล้วก็เปิด Frame Generation ที่มีเฉพาะการ์ดจอ สี่สิบ ซีรีส์นะครับ เปิดปุ๊บ ภาพสวย frame rate สูงครับ มา มาลองทดสอบครับ frame rate ที่ได้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เอ้ย มีคนแอบตุยเหรอ มา บล็อกครับ นี่การ์ดจอก็ run เต็มที่นะครับ แรมเครื่องกินไปเกือบ ยี่สิบกิกเลยครับ แต่ผมก็เปิดโปรแกรมไว้หลายโปรแกรมพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมปรับไฟ อาร์ จี บี อืม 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 ตายครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอให้ดู เนี่ย ผมเปิดโปรแกรมปรับไฟ อาร์ จี บี เอ็น ซี เอ็กซ์ ที ปรับปุ๊บนะ เป็นรูปแมวนะอ่ารูปแมวนะ แล้วก็โปรแกรมปรับไฟ S-Lock นี่ครับ อ่ะ เราผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีสีอะไร อ่ะ สีเขียวให้เหมาะกับเกมหน่อย นะ สีเขียวอย่างงี้ นี่ จริงๆไฟแรมก็ปรับได้นะ ไฟนี้ก็ปรับได้ ผมก็เปิดไว้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม ทำให้เราสลับหน้าจอไปมาได้ลื่นไหลนะครับ ไปดูกันต่อเห็นปะ นี่ นี่เปิดก่อนได้เปรียบ เผาเผาโอ้โหดูไฟ โคตรโหด โคตรโหด อืม อืม อุ้ยลบลบ ดูครับ แบบว่ายังยังได้ร้อยเฟรมอะครับ อืม อุ้ยลบ อุ้ย เออ เออ อืม คอมโบครับ อืม เปียง โอ้โห บอกเลยโคตรสนั่น ตายหมดยังวะ โอเคครับ เรียบร้อย เอาล่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะ test แต่เกมที่ค่อนข้างกินสเปคคอมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกมที่ผม test เนี่ย เล่นลื่นนะครับ เกมอื่นๆที่เหลือก็สบายนะผมไม่ว่าจะเป็นพวก พับจี Apex Overwatch Valo อะไรเงี้ย คือเล่นได้หายห่วงอยู่แล้วนะครับ เพราะเกมที่ผม test เนี่ยเป็นเกมที่ โหดๆทั้งนั้น ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้คอมตู้ปลาแบบนี้สวยๆแบบนี้ก็ ทักมาได้เลย ผมทั้งสวยทั้งแรงนะ หรือว่าเอ้ยอยากได้แบบเล่นเกมลื่นแบบนี้เลย แต่ไม่ต้องเอาสวยงาม งบก็จะลงไปพอสมควรเลยนะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ ประมาณสองปลายสามต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ทักมาได้เลยลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้อยู่แล้วนะครับผม โอเคเนาะ ไป